ดีครับผมสวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มาอัปเดตน้องคำแพงให้ดูก่อนวันนี้วันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 ครับ น้องคำแพงโตเป็นสาวแล้ว ดื้อมากเลยอ่ะเต้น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 นี่ครับผม เต้นเต้น วันนี้จะมีแนวทางครับผมเนาะเป็นของเลขวิ่งสงขลามาฝาก FC ทางช่องครับผมก่อนอื่นครับ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผม นี่ครับ น้องคำแพง คำแพง สวัสดีจ้าลูกสวัสดีจ้าก่อนเร็ว ชุดสวยมากเลยนะคำแพงจ๋า คำแพง นี่ครับ คำแพง โตมาสนมากเลยนะคุณนะ ทำอะไรลูก ฮะ ทำอะไร เต้นเต้นเต้นเร็วเต้นให้พ่อดูก่อนเร็ว เต้นก่อนเต้นก่อน ครับคุณเปิดลำโพง บลูทูธ เปิดไม่ได้ลูกเปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้หรอกยังไม่ เสียบปลั๊กเลยแบตมันบด
นี่
กินข้าวกับอะไรกินข้าวกับอะไรนะบอกพ่อสิ
ปู ปู
ชอบกินแคบหมูนะนี่
ปูปู บู บู บู
อะไร คำแพง เริ่มคันบอกแล้วครับผมเนาะ คนสวยคนสวยนี่ครับ เริ่มผมเริ่มยาวแล้ว คำแพง กินข้าวเหนียว นี่ครับ จ้า คนสวยพ่อจ๋า ไปละ ไปแล้วครับ กำลังดีครับผมเนาะ คำแพงเดือนธันวาครับผมเนาะ17ธันวาครับวันเกิดครับจะครบ2 ขวบครับผมเนาะนี่ครับ จ้า เคาะหาใครในห้องนะแม่ทำงานอยู่ นี่ครับ ดึงแขนเข้าไปได้ดิ แม่ทำงานอยู่ นะคน เอาเดี๋ยวพ่อเปิดให้เอา ไป นะโอเคครับผมเนาะ ถ่ายให้ดูแค่นี้ก่อนครับ วันนี้ครับวันนี้จะมีแนวทาง เลขวิ่งสงขลามาฝากตอน FC ทางช่องครับผม เลขวิ่งสงขลาครับ งวดที่แล้วให้มาครับผมเนาะ9 เม็ดเดียวครับเลขออก951ครับเข้าหลักร้อยครับเลขออก951ครับ เข้าที่หลักร้อยครับนี่ครับ FC ทางช่องก็ถามมาเยอะมากครับผมเนาะ พหัสเลขวิ่งสงขลามาหรือยังครับผม มาแล้วครับวันนี้ครับ เดี๋ยววันที่10ครับผมเนาะวันที่10เลขวิ่งนครปฐมเดี๋ยวเรามาลงให้ FC ทางช่องครับผมแจ้งข่าว FC ทางช่องครับ เลขวิ่งนครปฐมงวดที่แล้วนี่ครับผม วิ่ง1บนล่างครับเม็ดเดียวครับ เพิ่นวิ่งของแท้ครับผมเนาะวิ่งตัวละ100,000 บาทของแท้ครับ เลขวิ่งสงขลางวดนี้โทรมาแล้วครับเมื่อคืนครับผมเนาะ แจ้งข่าว FC ทางช่องก่อนตอนนี้นะย้ำกับ FC ทางช่องหน่อย อาจารย์ตีแปดริ้วนะครับไม่สบายครับไม่สบาย เพราะว่า FC ทางช่องถามมันเยอะมากครับผมเนาะนี่ครับไม่สบายครับอาจารย์ตีแปดริ้วครับ ความดันขึ้นสูงครับ ทำให้เลือดออก ในสมองครับเพิ่นว่าครับผมเนาะ นี่ครับ ความดันสูงครับผมเหมือนพ่อผมเลยครับผมเนาะพ่อผมก็ความดันสูงครับแล้วก็ ถ้าจะเป็นก็เป็นเลยนะครับเนาะพ่อผมนะล้มกลางคืนครับไปหาหมอตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับ เพิ่นว่าครับผมเนาะนี่ครับอยู่ที่โรงพยาบาลตากสินครับกรุงเทพนี่ครับ หลักหน่วยงวดนี้ได้3 4 5นะครับหลักหน่วยล่างของอาจารย์ตีครับ ย้ำกับ FC ทางช่องหน่อยนี่ครับหลักหน่วยล่างครับผมเนาะของอาจารย์ตีงวดนี้ได้3 4 5ครับ เดี๋ยววันนี้จะลงแนวทางเลขวิ่งสงขลาให้นะครับผม เลขวิ่งสงขลางวดนี้ครับ มาแล้ว เลขวิ่งสงขลาครับงวดนี้ครับ ถ้าใครอยากวางแนวทางหรือว่า มีอะไรก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ 065 241 7438 ครับ 065 241 7438 นะครับทักไลน์มานะครับห้ามโทรมานะครับทักไลน์มา ตามนี้เด้อ FC ทางช่องครับผมเนาะ ตามนี้เลยแล้วก็แจ้งข่าวก่อน คลิปต่อไปครับคลิปต่อไป คลิปต่อไปครับ เป็นของ แม่สารคามครับ แม่สารคามครับผมเนาะ ชุดเจ้ามือสะดุ้งครับ FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะ แม่สารคามครับคลิปต่อไปครับผม โอเคครับโอเค เลขวิ่งสงขลางวดนี้ครับงวดนี้ ให้มาแล้วครับเมื่อคืนครับผม ให้มาแล้วครับ วิ่ง3ครับ วิ่ง3ครับ เลขวิ่งสงขลาครับ วิ่ง3บนล่างนะครับบนล่างครับผม เม็ดเดียวครับ อะไรคำแพง3เม็ดเดียวครับเลขวิ่งสงขลาครับ ลงวันที่ 16/11/66 ครับ นี่ครับผม3เม็ดเดียวครับ เลขวิ่งสงขลาครับ งวดที่แล้ว9ครับงวดที่แล้ว9งวดนี้3นะครับงวดนี้3นี่ครับผม หลักหน่วยล่างครับผมเนาะย้ำกับ FC ทางช่องหน่อย หลักหน่วยล่างของอาจารย์ตีครับนี่ครับ หลักหน่วยล่างครับ เข้า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เข้ามา12งวดครับผมเนาะผิดงวดนี้งวดที่แล้วครับผิดงวดที่แล้วงวดเดียวครับ13งวดผิดงวดเดียวครับผมเนาะหลักหน่วยล่างของอาจารย์ตีครับงวดนี้ให้มาครับ3 4 5ครับ3 4 5ครับ นี่ครับผม3 4 5ครับ เลขวิ่งสงขาวิ่ง3ครับ แคปหน้าจอเด้อ FC ทางช่องครับผมเนาะ <coughs> ย้ำกับ FC ทางช่องครับผมย้ำกับ FC ทางช่องครับ วันที่10นะครับวันที่10เลขวิ่งนครปฐมครับแล้วก็คลิปต่อไปครับเป็นของแม่สารคามครับของแม่สารคามนะครับ ตามนี้ครับผมเนาะ หรือว่าใครรอเจ้าไหนบ้างครับผมเนาะหรือว่าใครรอเจ้าไหนบ้างครับผมช่วยบอกด้วยครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนของ ป้านีงวดนี้นี่ครับผมลงคลิปไปแล้วนะครับ ทางช่องพหัสคนเดิมครับนี่ครับ ของป้านีงวดนี้ครับ6ตัวครับ1 2 4 5 8 9ครับ1 2 4 5 8 9ครับแคปหน้าจอครับ เอาตามนี้ครับผมเนาะ ตามนี้เลย แคปหน้าจอเด้อ แล้วก็มีคนถามว่า หลักสิบล่างของหนูน้ำทิพย์ตัวไหนกันแน่ครับ บางคนก็ว่า824นะครับบางคนก็ว่าอะไรนะ159ครับผมเนาะแต่ผมทำได้159นะครับ แต่ผมทำได้159ครับสูตรของ หนูน้ำทิพย์นะครับ แต่เห็นเขาลงมาเป็น824ครับผมก็ให้ FC ทางช่อง ชอบชุดไหนก็ตามชุดนั้นนะครับผม ตามนี้ครับ แต่สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองเด้อ คลิปหน้าเป็นของ แม่สารคามครับแม่สารคามคลิปหน้าครับผมเนาะคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับผมของแม่สารคามครับ